อ่ะ ค่ะ อ๋อ เรียนห้องเดียวกันเหรอ บังเอิญจังแฮะมาเจอกันในที่แบบนี้ได้ แถวนี้มีพวกสันดานชั่วอย่างนี้อยู่เยอะ ดังนั้นเป็นไปได้ค่ำๆก็ควรจะกลับบ้านโดยไม่เฉียดมาใกล้ดีกว่าค่ะ ตอบแทนไม่จำเป็นค่ะ ฉันเป็นเพียงเครื่องจักรต่อสู้ที่รู้จักการกวาดล้างคนชั่วซึ่งอยู่ทั่วทุกหย่อมหญ้า และแนะนำให้อย่าปฏิบัติต่อฉันแบบมนุษย์ให้มากนักเลยค่ะ เออคือ ไม่สิเออคือททักกันบ่อยเกินไปแล้วค่ะ ทุกคาบพักเลยอะพูดจริงนะ ถ้าจะเป็นเรื่องเมื่อวานก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจค่ะ ไม่ชินกับการคุยกับคนอื่น ดังนั้นคุยกับฉันไปก็จะเบื่อเอาเปล่าๆ เอาเป็นว่าก็ไม่ได้รังเกียจนะคะ และแนะนำไม่ให้อย่าปฏิบัติกับฉันแบบมนุษย์ให้มากนักนะคะ เออ ขออีกทีนะ